สำหรับการพยากรณ์อากาศประจำวันจันทร์ที่ 30 มกราคม พุทธศักราช 2566 นะครับ ช่วงเวลา 6 นาฬิกาวันนี้ถึง 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะครับ ก็กรมอุตุนิยมวิทยาฝากประกาศเตือนออกมานะครับ ให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นนะครับ รวมถึงระวังภัยอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้น เนื่องจากสภาพอากาศที่แห้งและลมแรงด้วยนะครับ และช่วงบริเวณตอนใต้ให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกสะสมด้วยนะครับ ประชาชนที่อยู่บริเวณชายฝั่งนะครับ ก็ขอให้ระมัดระวังนะครับคลื่นนะครับ ที่ซัดเข้าหาฝั่งเอาไว้ด้วยทะเลเล็ก เรือเล็กนะครับ ควรงดออกจากฝั่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ไปทีละภาคกันนะครับสำหรับภาคเหนือนะครับ มีอากาศเย็นถึงหนาวนะครับ ร่วมกับมีหมอกในตอนเช้านะครับ ยอดดอยนะครับ มีอุณหภูมิต่ำสุด 2-9 องศา และมีน้ำค้างแข็งด้วยนะครับ อุณหภูมิสูงสุด 27-30 องศาครับ ไปต่อกันที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ มีอากาศหนาวร่วมกับมีลมแรง ยอดภูต่ำสุด 5-10 องศา สูงสุด 24-27 องศานะครับ ไปต่อกันที่ภาคกลางนะครับ อากาศเย็นถึงหนาวนะครับ ต่ำสุด 15-18 องศาเซลเซียส สูงสุด 28-29 องศาเซลเซียส ไปต่อกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ อากาศเย็นร่วมกับมีลมแรง ต่ำสุด 17-19 องศา สูงสุด 28-32 องศาเซลเซียสนะครับ ไปต่อกันที่ภาคตะวันออกนะครับ มีอากาศเย็นถึงหนาว ร่วมกับมีลมแรงนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด 15-21 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-32 องศาเซลเซียส คลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตรนะครับ ห่างฝั่งในคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรนะครับสำหรับอ่าวไทยนะครับ และไปดูที่ทะเลอันดามันนะครับ ก็จะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรนะครับ ห่างฝั่งในคลื่นสูง 2 เมตรนะครับ ทะเลฝั่งอ่าวไทยทางภาคใต้นะครับ ก็จะมีคลื่นสูง 2-4 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 4 เมตรนะครับ ไปดูสภาพอากาศบนฝั่งกันบ้างนะครับ ก็คือภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันนะครับ มีฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่ได้แก่จังหวัดตรังและสตูลนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียสนะครับ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยกันบ้างนะครับ ตอนบนมีอากาศเย็นและก็หนาวนะครับ ในตอนเช้าเลยนะครับ ช่วงเช้าเนี่ยจะมีอากาศหนาวเย็นนะครับ และช่วงตอนล่างของภาคนะครับ ก็จะมีฝนฟ้าคะนองนะครับ 40% ของพื้นที่ ฝนตกหนักในบางแห่งได้แก่จังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด 19-24 องศาเซลเซียส สูงสุด 28-30 องศาเซลเซียสนะครับ เดี๋ยวไปติดตามกันต่อนะครับ ที่ แผนภาพกราฟิกนะครับแผนภาพกราฟิกระหว่างรอฟังผลก็ฟังพยากรณ์อากาศไปเรื่อยๆก่อนนะครับซึ่ง ชั่วโมงนี้นะครับ ไม่มีการประกาศผลแล้วแหละนะครับ <laughs> ชั่วโมงนี้ไม่มีการประกาศผลแล้วแหละเดี๋ยวไปดูสภาพอากาศกันบ้างนะเวลาวันนี้วันจันทร์ที่30ในช่วงเวลา 7 โมงเช้าอุดรธานี11องศาเองนะครับจังหวัดเลย12องศาหนาวมากขอนแก่นนะครับบ้านธาตุนะครับ10องศาท่าแขกนะครับ10องศาเท่านั้นเองนะครับหนาวมากๆเลยนะครับทางภาคอีสานวันนี้หนาวกว่าภาคเหนืออีกนะครับเนี่ยนะครับอีสานหนาวกว่าเหนือนะครับแล้วก็ อุ้มผางจังหวัดตากนะครับก็10องศาเท่านั้นเองนะครับอุทัยธานี16องศานะครับหันคา16องศานะครับกรุงเทพมหานครตอนนี้17องศาราชบุรี18นะครับสวนผึ้ง16นะครับบุรีรัมย์นะครับ14นะครับเนี่ยนะครับโหหนาวนะครับแล้วก็แถบ ฝั่งตะวันออกกันบ้างพัทยา20นะครับอำเภอสอยดาวนะครับ15นะครับบ้านโป่งน้ำร้อนนะครับ15นะครับจันทบุรี18นะครับแล้วไล่ลงมาที่หัวหินนะครับ20นะครับ องศาเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ชุมพรก็จะประมาณ20กว่าๆนะครับทางภาคใต้นะครับ จังหวัดพัทลุงก็24นะครับหาดใหญ่23นะครับก็อากาศเย็นๆนะครับแล้วเดี๋ยวดูสภาพฝนฟ้าอากาศกันบ้างว่า ฝนจะเริ่มตกนะครับในช่วงเช้าเนี่ยพัทลุงตกอยู่นะครับตอนนี้แต่ว่า จำนวนก็จะไม่ หนาเม็ดเท่าไหร่นะครับแต่ดูเส้นทางของลมแล้วเนี่ยลมพัดแรงนะครับลมพัดแรงนะครับเนี่ย ไล่ดูนะครับตอนนี้คือภาคอื่นๆจะไม่มีฝนตกเลยจะไปตกทางภาคใต้นะครับนครศรีธรรมราชยะลานะครับหาดใหญ่จังหวัดตรังฝนจะเริ่มตกในช่วงบ่ายของวันนี้นะครับไปจนถึงค่ำนะครับก็จะ ลดลงนะครับไปถึงค่ำก็จะลดลงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ สภาพอากาศนะครับในช่วงนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าลมจะพัด ผ่านเข้ามาจากทางประเทศจีนแล้วก็เข้าสู่ ภาคอีสานแล้วก็พัดออกทะเลที่กรุงเทพนะครับแล้วก็หัวหินระยองจันทบุรีเนี่ยพัดออกไปทะเลนะครับทำให้อากาศเนี่ย หนาวนะครับอากาศเนี่ยหนาวสำหรับวันนี้นะครับก็ดูแลรักษาสุขภาพกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ หลายๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมอยู่ณขณะนี้นะครับก็